สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับวันนี้พามาดู เถียงนาครับเนี่ยหาดูยากครับ อยู่น้ำไฮน้ำหน้าเถียงนาที่ว่า ได้มาตรฐานได้นี่ นะครับคือสามารถนอนอยู่หน้าได้เลยนะครับพี่น้องเถียงนานะครับถ้าคนภาคกลางก็ อาจจะ บ่ค่อยเข้าใจนะครับก็คือมองพักมองเศร้าเนี่ยพี่น้อง นะครับเวลาเข้าไปเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนามานะครับกลับมาพัก นะครับเศร้ามีแห้งนะครับเมื่อสมัยก่อนนี่เถียงนาสำคัญนะครับ คือจะดำนาจะเกี่ยวข้าวสมัยก่อนนี่มันการคมนาคมมันยาก คือสิย่างออกมาแตะบ้าน ก็บ่ได้ครับต้องมานอนอยู่เถียงนานอนคืนครับ บ้านนี่ก็คือทิ้งไปเลยเป็นสองเดือนสามเดือนเขาว่ากันไปนะครับจนว่าสิดำนาแล้วเกี่ยวข้าวแล้วจังได้เข้าไปอยู่ในบ้าน นะครับอันนี้ก็เป็นเถียงนาเก่านี่อายุจักปีแล้วครับเถียงนานี่ หลายสิบปีเลยเนาะ นี่ครับ นี่ผู้เจ้าของเถียงนาเพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินนี่ครับเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศบ้านเฮาจังซี่แหละครับนี่
เออ
ใช้เตาไอ้
กำลังต้มไข่
เนี่ยครับอาหารก็คือต้มไข่อาหารนี่คนรวยกินก็ได้คนจนกินก็ได้ กินในทุกชนชั้นได้นี่ เนี่ยครับหนึ่งเขาก็แล้วนี่ดูครับบรรยากาศที่ว่า ผู้ใดไปอยู่ เมืองนอกเมืองนาหรือว่าอยู่กรุงเทพนะครับอยากเห็นบรรยากาศบ้านเฮา นี่นะครับก็มองแต่งอยู่แต่งกินไปพี่น้องนะครับ นอนไทยนอนนานอน ทุกคืนเลยบ่ครับอยู่นี่
ทุกคืน
นี่ครับเจ้าของเถียงนานะครับเจ้าของเถียงนาเพิ่น มาอยู่หน้าเลยเนาะครับ
อยู่นาเลย
ตัวเถียงนานี่คือสิตะลุนตาอัน ตู้ตาพ่อตาแม่พุ่นล่ะเบิ่งทรงบัดนี้ก็มีนะครับนี่เห็นบ่สิมีหน่อไม้ส้มเฮ็ดไว้ นี่แหละยามสิเกี่ยวข้าวยามสิ ดำนาเอามาแกงใส่ไก่แกงใส่ปลา สมัยก่อนต้องมีติดเด้อยู่ตามเถียงนานะครับมีโคกมีสากมีหยังมีออกมีทุกอย่าง บรรยากาศครับโอ้ คิดฮอดบ้านเลย โดนๆจะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่เบิ้งครับ เตาก็เป็นเตาพลังงานธรรมชาติใช้ฟืน นี่ครับใส่ฟืน หาน้ำทงน้ำทาครับอยู่น้ำบ้านเฮาจังซี่อ่ะพี่น้องนะครับบ่ได้มีหยังมากมายนะครับ ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็นี่คือองค์องค์แดงพี่น้อง สมัยนี้ก็หาดูยากแล้วครับมันยังเหลืออยู่บ่บ่หลาย บางหม่องก็ไปดัดแปลงเฮ็ดหม่องเลี้ยงปลาก็ว่ากันไปนะครับสมัยก่อนต้องมีไว้พี่น้องข้างเฮือนข้างเถียงนานี่ นะครับเพราะว่าหยังติ มันบ่มี อ่าน้ำประปาบ่ได้มีน้ำก๊อกคือสมัยซุมื้อนะครับต้องตรงไว้พี่น้องต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับคนสมัยก่อนนี่ต้องหาอิหยังมารองน้ำไว้เวลาหน้าฝนนะครับก็ต้องรองไว้ถ้ากินนะครับ ถ้ากินนะครับกินแล้วก็คันมันเบิดยามหน้าฝนก็พุ่นน่ะจะไปกินน้ำสร้างนะครับอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ดองเฮ็ดไว้นะครับนี่ น้ำบ้านเฮาเฮ็ดไว้กินจังซี่แหล้วครับถนอมอาหาร ยามอยากแกงก็เอาไปแกงพี่น้องยามอยากซุปก็เอาไปเคี่ยนซุปนะครับ บรรยากาศดีดี นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่มาติดตามรับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพาไปบรรยากาศบ้านๆจังซี่อีกนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ